เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นสหรัฐ วันนี้มันมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นครับ ตลาดสองแห่งเนี้ยเดินกันไปคนละทิศคนละทางเลย ฝั่งหนึ่งพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับดิ่งหัวทิ่มลงมา เดี๋ยวเรามาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ดูภาพนี้สิครับ ความแตกต่างมันชัดเจนมากจริง ๆ ดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พุ่งทะยานทำ all time high ไปเลย แต่พอหันมาดู NASDAQ ที่เป็นดัชนีรวมหุ้นเทคโนโลยี กลับติดลบสวนทางซะงั้น นี่แหละครับความขัดแย้งที่กำลังจะเล่าให้ฟัง คำถามก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมภาพรวมตลาดมันถึงดูดี แต่หุ้นเทคที่เคยเป็นพระเอกมาตลอด กลับร่วงหนักขนาดนี้ นี่แหละครับ ปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวการแรกกันก่อนเลย หายนะที่เกิดขึ้นในกลุ่มหุ้นเทคและ เอ ไอ อะไรคือสาเหตุที่ฉุดให้ NASDAQ ดิ่งลงมาแบบนี้ และนี่คือตัวเลขที่เป็นชนวนของเรื่องทั้งหมดครับ ลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นของ Oracle ดิ่งเหวลงไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียว โอ้โห การร่วงหนักขนาดนี้ มันต้องมีเรื่องไม่ธรรมดาเกิดขึ้นแน่ ๆ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ประเด็นสำคัญเลยคือ Oracle ประกาศผลประกอบการออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ แล้วที่หนักไปกว่านั้นคือประกาศว่าจะทุ่มเงินลงทุนมหาศาลไปกับโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ซึ่งมันทำให้นักลงทุนใจเสียเลยครับ เกิดความกลัวขึ้นมาว่า เฮ้ย การใช้เงินเยอะขนาดนี้ในเทคโนโลยี เอ ไอ ตอนนี้เนี่ย มันอาจจะยังไม่ทำกำไรกลับมาคุ้มค่าอย่างที่หวังหรือเปล่า แล้วหายนะมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ Oracle ครับ ความกลัวเนี่ยมันเหมือนไฟลามทุ่งเลย ลามไปถึงหุ้นเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Nvidia Microsoft และ Amazon ที่โดนแรงขายลากลงมาด้วยกันทั้งหมด แต่ในขณะที่ฝั่งเทคกำลังลุกเป็นไฟ ก็มีฮีโร่ขี่ม้าขาวโผล่เข้ามาช่วยสถานการณ์ครับ นั่นก็คือพลังบวกที่สวนกระแสมาจากธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่า Fed นั่นเอง ก่อนจะไปกันต่อขออธิบายคำสำคัญคำนี้กันก่อนนะครับ นโยบาย dovish พูดแบบภาษาบ้านๆเลยก็คือ นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายที่เน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจ อาจจะเป็นการลดดอกเบี้ยหรืออัดฉีดเงินเข้าระบบ อะไรทำนองนั้นแหละครับ และนี่คือหมัดเด็ดสองหมัดที่ Fed ปล่อยออกมาเพื่อพลิกเกมในตลาด หมัดแรก ปั้ง ลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ตามมาติดๆด้วยหมัดที่ สอง ตุ้ม ประกาศซื้อพันธบัตรเดือนละ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สองหมัดนี้บอกเลยว่า เปลี่ยนบรรยากาศตลาดไปอย่างสิ้นเชิง ยังไม่พอครับ เพื่อตอกย้ำให้ตลาดมั่นใจสุดๆ ประธาน Fed เจอโรมพาวเวลยังออกมาพูดเองเลยว่า ผมไม่เชื่อว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเป็นกรณีพื้นฐานของใคร นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ว่า Fed พร้อมอุ้มเศรษฐกิจเต็มที่ ความกลัวเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคือถูกปัดตกโต๊ะไปเลย แล้วทีนี้พอมีสองพลังที่มันสวนทางกันสุดขั้วมาเจอกัน คือทั้งความกลัวในหุ้นเทค และความเชื่อมั่นจาก Fed ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ การย้ายเงินทุนครั้งใหญ่ในตลาดนั่นเองครับ ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกกันว่า sector rotation ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือ นักลงทุนแห่เทขายหุ้นเทคที่กำลังดูเสี่ยงๆ แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นน่ะย้ายไปหาที่ปลอดภัยในหุ้นกลุ่มอื่น โดยเฉพาะกลุ่มการเงินและอุตสาหกรรม ที่น่าจะได้ประโยชน์เต็มๆ จากนโยบายของ Fed ภาพมันฟ้องชัดเจนมากเลยครับ ฝั่งซ้ายนี่แดงเถือกเลย Oracle Nvidia Microsoft ในขณะที่ฝั่งขวา เขียวยกแผง สวนทางขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็น Visa เจ พี Morgan หรือ Goldman Sachs และเพื่อตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก จะเห็นเลยครับว่า ผู้ชนะของวันนี้ก็คือกลุ่มการเงินและกลุ่มวัสดุ ที่เงินทุนไหลทะลักเข้าไปจนบวกขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง นี่แหละครับ คือการหมุนเวียนของเงินทุนของจริง และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันสรุปเป็นบทเรียนสำคัญอะไรให้กับเราได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ดังนั้นจุดสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจจากวันนี้เลยก็คือ หนึ่ง. ตลาดมันมีความแตกแยกกันอย่างชัดเจนมากๆ สอง. ท่าทีของ Fed เป็นปัจจัยบวกที่สำคัญอย่างยิ่ง เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย และ สาม. ปรากฏการณ์ Sector Rotation หรือการย้ายกลุ่มลงทุนครั้งใหญ่นี่แหละ คือพระเอกของเรื่องในวันนี้ครับ และนี่คือคำถามใหญ่ที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อ การย้ายเงินทุนออกจากกลุ่มเทคโนโลยีครั้งนี้ มันเป็นแค่การตกใจระยะสั้นๆ หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเทรนด์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในระยะยาวกันแน่ และถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ตลาดหุ้นอเมริกาที่เจาะลึกและทันเหตุการณ์แบบนี้ ฝากติดตาม Sep Khao Kon Trade Hoon America กันไว้ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ และที่สำคัญช่วยกันแชร์ออกไปด้วยนะคะผม ทุกคำแนะนำติชมของทุกคนมีค่าสำหรับเรามาก เพื่อที่จะนำไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ